กระแสบุญที่จะหลั่งไหลเข้ามาณสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษแห่งนี้นะครับก็เนื่องจากว่านะครับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตาม การบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษนำโดยท่าน ฉัตรมงคลอังคสกุลเกียรติประธานกตตรนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับท่านเป็นหัวเรือใหญ่ร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษนะครับได้มีดำรินะครับที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์ของสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษนะครับบริเวณที่ ผู้มาติดต่อราชการนะครับต้องใช้นะครับได้ใช้กันทุกท่านทุกคนเป็นลานจอดรถอเนกประสงค์ท่านก็เลยมีดำรินะครับที่จะปรับปรุง นะครับบริเวณลานแห่งนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือด้านหลังนะครับที่จอดรถของหลังให้มันดูเรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกกับประชาชนผู้มาติดต่อราชการณ สภ.เมืองศรีสะเกษแห่งนี้นะครับ
อิมินา สการเรนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรณเนนะสห ปัญจศีลหานิยาจ วิปัตติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตังปรุตมังคลัง
สัพเพกาเมจะรูเปกิริสิหารเตจันดลิเก วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตโลนะคาหาเนเสหวะทุเมเขทิเต
จักกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ริยันจยานตกานันจะสังฆโหอนวัญชานิกามานิต สมานิไอเวทิกาสตปะเนวนนานาเวสระโมโมจิกากตังตังตากตาสัจจานทัสนา นิพพานาชันจิกิริยันจะเอนตามังคลมุตตมะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ครับนิมนต์ประธานสงฆ์พิจารณาชักผ้า ครับบังสุกุลจีวรนะครับ
ท่านวิทยาวัฒน์วิรารัตน์ ท่านพันตำรวจเอกสุภชัยสักรินพานิชกุล พันตำรวจเอก ท่านพันตำรวจโทเสกสรรอุทโธและท่าน นาวากา
เอวะเม วะอิโตทินังเปตานังอุปังกัมมันติ อิชิตังวันทิตันติระสุยะทัง วันทันตุสัง
สัพพพุทธานังอาคัมปันโตปโมน นางกาตังสุมังกลังสุปปาตังสุหน